กินข้าวค่ะ
ผมเตรียมไว้แล้วกลับมานี่เลย ผมลืมไปไม่ได้รถ
แกงคั่วแห้ง
จูฮีมานะ
ส้มตำ ลาสับ
อย่าให้เขารู้นะว่าเรารู้เรื่องแล้ว
หนังหมูทอด
เราควรต้องไปกับเขาก่อน ถ้าเรามีโอกาสเมื่อไหร่ เราจะวิ่งหนีทันที ตอนนี้ทำตัว
เหนียวเหรอ
ข้าวเร็ว อร่อย
นี่ส้มตำ
มานะ
อันนี้ใช่ไหมอร่อย
อร่อยอร่อย
มันแตกอ่ะ มันกระเด็นน้ำมันกระเด็น
นอกเหรอ
ใช่ค่ะคุณน้าคือว่าเราเบื่อที่จะนั่งอยู่ในห้อง เราก็เลยคิดว่าจะออกไปเล่นข้างนอก
อย่ากินยากเหมือนยายดอนนะ
นะล่ะ
ได้พูดได้
ข้างนอกไงเอาล่ะเดี๋ยวนะจะพาออกไปเล่นสนุกข้างนอกเอง
ขอบคุณนะคะคุณพ่อและคุณแม่
ยอดมะระขี้นกค่ะ
จะมาหาพวกเรา
กินกับ
ลืมบอกไป
แกงคั่ว
กำลังมานะว่าตอนนี้เรารีบไปหาพวกเขาดีกว่านะดีไหมงั้นไปกันเลย
เนาะ
กินแบบนี้เอาหยังมาย่าง
เบเบ้ก็มาค่ะ เบเบ้ก็มา เบเบ้ก็มาตรงนี้ค่ะ
คุณน้าคือว่าผมอยากเข้าห้องน้ำมาก
ข้าวติดคอ
ไม่มีห้องน้ำหรอก
โอ้ย
น้อยไปเดี๋ยว
เยอะเจอ
ก็จะไปกันแล้ว
ผมทนไม่ไหวจริงๆฉี่จะราดแล้วอ่ะ
เออถ้างั้นไปฉี่ตรงนั้นเลย
อร่อยไหม
คุณน้า
ของตัวเองเหรอ
ซิปให้ผมหน่อยสิฮะ
จูฮีอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวน้ามาอย่าเดินไปที่อื่นนะ
หมูปนมันนะคะ หนังหมูกับเนื้อหมู
ทำอย่างนี้สิ
แดดเดียวแล้วก็เอามาทอด ทำอย่างนี้สิมันกระเด็น ทอดน้ำมันกระเด็น
ดองอร่อยแล้วเห็นไหมเมื่อวานนี้จะเอาน้ำใส่มา
ส้มตำใส่มะกอกด้วยค่ะ
เมื่อวานนี้เอาน้ำร้อนใส่น้ำสุกไม่ใช่น้ำร้อน
ขออนุญาตกินข้าวนะคะ
อืมมาช้าหมดนะ
เดี๋ยว จะหมดซะก่อน
อยู่ตรงนั้นถ้าเขาวิ่งหนีไปอีกคน